จะเป็นรสสตรอเบอรี่เยิ้มๆแบบนี้เลยครับ ขันติไข่เยิ้มมาแล้วครับ ทุกคนครับตัวนี้เนี่ยทำสนอง need ความที่เราคิดถึงเยลลี่องุ่นเคียวโฮมาก คือตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวเจลลี่ที่หนึบเด้งใสจากคาราจีแนน แล้วก็ตัวแป้งบุกไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ตัวนี้มีทั้งอย.และฮาลาลแล้วเจทานได้ด้วยและแยม จะเป็นรสสตรอเบอรี่เยิ้มๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งเป็นรสสตรอเบอรี่มีความเปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่หวานแสบคอครับ ตัวนี้มีความเนื้อหนึบเด้ง ตัวนี้ไม่ใช่เยลลี่ที่แบบกินแล้วแบบเหนียวไป หรือเป็นแบบวุ้นที่กัดแล้วมันกรอบแตกนะครับ ตัวนี้จะเนื้อหนึบเด้งได้แบบนี้ อืม หอมสตรอเบอรี่เปรี้ยวหวาน อร่อยมากหนึบแบบนี้ ยิ่งเอาไปแช่เย็นนะครับทุกคน มันจะยิ่งนึกถึงแบบ feel แบบองุ่นเคียวโฮรสสตรอเบอรี่แบบ ฉ่ำๆ ใครที่อยากได้นะครับทุกคนยกกล่องแบบนี้ ห้า ชิ้นชั้นบน สิบห้า ชิ้นชั้นล่าง ชั้นล่างมีช้อนอีกนะครับ นี่ครับขันติไข่เยิ้มตะกร้าตรงนี้ได้เลย ตอนนี้มี สอง รสชาติ มีทั้งรสโยเกิร์ตส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่แบบนี้เลยครับ กดตะกร้าได้เลยขอบคุณครับ